สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นะตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าๆนะฮะพี่น้องของเราก็กำลังชำแหละเนื้อนะฮะ ก็เยอะเป็นพิเศษนะ เอฟ ซี นะก็ ใช้วัวเนาะสามตัวนะฮะเพราะว่าญาติพี่น้อง อ่าเยอะนะฮะ เนาะ โอ้นี่นะฮะ เอฟ ซี นะ อ่าพี่น้องเนาะก็ร่วมกันนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าเป็นความสามัคคีนะครับ เอฟ ซี อ่าเหมือนเหมือนแบบว่ามาเอาแรงกันนะครับที่ผมเคยอ่าบอกอ่า ในคลิปที่ผ่านมาเนาะ อ่าว่า พี่น้องก็ มาเอาแรงกันในช่วงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเนาะทางด้านนี้ก็กำลังจะเตรียม โต๊ะเก้าอี้นะเพื่อไว้ที่ เพื่อเป็นการรับแขกเนาะเอาไว้รับแขกในวันพรุ่งนี้ นะเพราะว่า พรุ่งนี้นี่มันมันจะยุ่งนะฮะ นะมันจะยุ่ง นะครับ ก็ ยังไม่หลับไม่นอนเนาะส่วนน้องไอเดียกับน้องมาต่อยนะฮะผมให้กลับไปนอนอยู่ที่บ้าน คุณพ่อเนาะ เพราะว่าถ้านอนอยู่ตรงนี้นี่ มันมันดึกแล้วเนาะน้องไอเดียก็ง่วงนอนเนาะมันนอนนอนก็ไม่หลับนะครับเพราะว่าตรงนี้นะก็จะ น่าจะทั้งคืนนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ หลังจากเสร็จตรงนี้เนาะก็เป็นหน้าที่ของ อ่าทางทางแม่ครัวนะครับ ส่วนผู้ชายก็ น่าจะหมดหน้าที่เนาะ ท่าน นี่ครับผม โต๊ะก็โอ้เก้าอี้ไม่พอโอ้ พออยู่เนาะ นี่ฮะ จะเตรียมโต๊ะเก้าอี้ไว้นะครับ โอ้เก้าอี้มีอยู่เนาะโอ้ลืมลืมไปด้านโน้นเนาะ อืม ตอนแรกว่าจะทำการ ตั้งในตอนเช้าเนาะ ทางคุณพ่อก็เลยบอกว่า ญาติญาติน่าจะมานะ มาตอนเช้าเลยนะฮะ นี่ครับ ก็ เป็นบรรยากาศนะฮะ โอ้ ก็ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะก็เหลือแต่พวกกระดูกเนาะ ส่วนเนื้อเนาะก็มีถังเก็บไว้อยู่ด้านนี้นะครับ ถังเก็บไว้อยู่ด้านนี้ เนาะ นี่นะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สามัคคีกันนะครับ เป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี นะ อ่าประเพณีของคนภูไทย นะครับก็มีงานก็ช่วยกัน นะครับผม อืม ก็ ปิดซอยเลยนะ เอฟ ซี นะ ปิดซอยเลย ส่วนผมเนาะก็จะทำนอนอยู่ตรงนี้เช่นเช่นเคยนะ เอฟ ซี นอนตรงนี้เลยนะครับ เก้าอี้นะครับ ผมเอามาก็ร้อยเก้า ร้อยเก้าสิบห้าตัวเนาะ โต๊ะอีกนะครับ ก็น่าจะพออยู่นะ นี่นะ โอ้ นะ โอ้ยง่วงนอนเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ง่วงนอนง่วงนอนก็ เสร็จแล้วเนาะ นะครับแป๊บเดียวนะครับ อ่า คนที่มา ชำแหละเนื้อนะครับ ก็ราวๆ สี่สิบห้าสิบคนได้ นะครับผม อ่าก็ เป็นคืนสุดท้าย นะครับผม ก่อนที่ พรุ่งนี้เนาะฌาปนกิจ นำร่างอันไร้วิญญาณ นะของ ปู่ของผม นะครับ เนาะ ก็ จะเตรียมไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะฮะ เดี๋ยวค่อยหามาเพิ่มอีกนะครับ เมื่อได้ยินเสียงฟักแล้วเนาะ อ่า อืม เสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้ สามตัว นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ก็ผมก็ยังไม่อาบน้ำเลยนะฮะ เอฟ ซี อ่ะ เดี๋ยว ก็ขอตัวเนาะไปอาบน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันเนาะทุกท่าน ก็ พรุ่งนี้นี่ดูก่อนเนาะว่า ผมนะ จะได้บวชหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี แล้วก็คุยกับน้องชายนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ